ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากไอ้คลิปที่ ผมทำไปเนาะเรื่องเหตุผลที่ผมจะไม่เลือกพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งปี 66 นะฮะ ก็พอดีมีเพื่อนๆ 2-3 คนเนาะเข้ามาคอมเมนต์นะฮะแล้วผมก็ รู้สึกว่าดีนะที่เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์นะเราจะได้แลกเปลี่ยนสื่อสารกันเนาะพอเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ผมก็เลยอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะว่าอะไรเป็นยังไงเนาะ ก็มีเพื่อน3คนนะเข้ามาคอมเมนต์นะฮะ ปัญหาก็คือ <laughs> ผมเห็นอยู่แค่2เนาะอีกคนนึงแกคงจะด่าผม <laughs> นะฮะ มันก็เลยทำให้ YouTube เนี่ยปิดกั้นแกปิดกั้นความเห็นแกไปทำให้ผมไม่เห็นนะฮะ ก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ ก็ จะขอพูดถึงแค่2คอมเมนต์ก็แล้วกันเนาะแล้วก็อยากจะขอ ชี้แจงนะว่าผมคิดยังไงกับสิ่งที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เพื่อนๆคนแรกก็คอมเมนต์เข้ามานะแกก็บอกว่าการจะเลือกพรรคไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเนาะซึ่ง หลายคนเขาอาจจะ get กับ mindset ของคนฝากฝั่งพรรคก้าวไกลก็ได้นะซึ่งแกเองก็ได้ลอง ใช้ความคิด พิจารณาไต่ตรองตามความเป็นจริงดูแล้วก็รู้สึกว่านโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันเป็นไปได้นะฮะ และแกก็ทิ้งประโยคสุดท้ายที่ทำให้ผมงงเอาไว้ว่าตราบใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็จะเข้าใจ แกว่าอย่างนี้นะฮะ คือแน่นอนนะฮะมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะเลือกพรรคไหน เนาะ ก็อย่างนั้นถูกต้องตามที่แกว่านะฮะหลายคนเขาอาจจะเก็ตกับ mindset ของพรรคก้าวไกล ก็ใช่นะฮะแต่ขออภัยนิดนึงว่า หลายคนเนาะ เก็ตเวลาเราเก็ตไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเนี่ยฟังมาเล็กๆน้อยๆแกก็เก็ตแล้ว ชอบดีโอ้โหไม่ได้ไปเปรียบเทียบไม่ได้ไปวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติม เนาะซึ่งมันก็อาจจะทำให้ไม่เห็นผลเสียนะฮะ หลายคนฟังแล้วไม่เก็ตเลยเนาะหลายคนเก็ตแบบผม ว่าเฮ้ยบางนโยบายมันไม่ดี อย่างเงี้ย เนาะ ก็นั่นแหละนะฮะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมทำคลิปออกมาเพื่อให้ หลายคนเข้าใจว่าผมเก็ตยังไง ว่าผมเก็ตยังไง ว่าผมมองนโยบายพวกนั้นไม่ดียังไง ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ผมต้องไปเป็นเจ้าของธุรกิจ อะไรไหมผมถึงจะเข้าใจเนี่ย ผมคิดว่าก้าวไกลขออำนาจจากประชาชนทุกคนนะฮะซึ่งประชาชนทุกคนมันไม่ใช่เป็นเจ้าของธุรกิจทุกคน โอเคไหมฮะ พออย่างนั้นเนาะผมเป็นเกษตรกรแล้วก้าวไกลก็เหมือนจะขอคะแนนเสียงจากกลุ่มเกษตรกรเหมือนกัน เนาะเพราะฉะนั้น ผมว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่ผมต้องไปเป็นเจ้าของธุรกิจก่อนผมถึงจะเข้าใจก้าวไกลนะ มันเป็นปัญหาของก้าวไกลที่จะต้องทำให้ คนอย่างผม เข้าใจว่าคุณดีกว่าพรรคอื่นยังไงและเหตุผลอะไรผมถึงต้องเลือกคุณ เนาะ ซึ่งผมเองก็อย่างที่บอกไปผมไม่ได้เห็นว่าก้าวไกลดีกว่าพรรคอื่น นะ โอเคอันนี้ก็ขอ ชี้แจงคอมเมนต์แรกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะคอมเมนต์เข้ามาเป็นคอมเมนต์ที่2นะฮะก็ แกก็คอมเมนต์ออกมาเป็นประเด็นประเด็นเลยซึ่งผมเองก็ต้องจดมานะฮะใส่กระดาษมาเนาะ ก็มีหลายประเด็นนะฮะประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสมนะในเรื่องของการ เลือกพรรคที่เราชอบอันนี้ผมก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันก็ยังจะไม่ชี้แจงนะประเด็นนี้นะฮะ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการลุกที่ดินนะฮะ ในคลิปนั้นผมน่าจะพูดว่า มันมีตระกูล ของคุณธนาธรเนี่ยหรือก็คือตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะฮะ เขาก็ มี เหมือนมีคดีอยู่นะตอนนี้ก็นะฮะ มีคดีลุกป่าลุกที่ดินนะฮะ ที่ราชบุรีที่คุณปรินาไกรคุปเก็บไปร้องเอาไว้เนาะซึ่งจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะฮะก็ยังไม่ได้มี คำพิพากษาคำวินิจฉัยอะไรออกมานะฮะ ก็ไม่แน่นะว่าแกอาจจะไม่ได้รุกก็ได้นะฮะแต่อันนี้ก็พูดตาม คำร้องของคุณปรินาเนาะก็ขอเก็บประเด็นนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ประเด็นที่3ก็คือประเด็นการไม่ปรามเด็กนะฮะแกก็ชี้แจงมาประมาณว่าการที่มันมีมวลชนออกมาเนี่ยนะฮะมันก็มีทั้งคนที่สุดโต่ง กับคนที่ไม่สุดโต่งเนาะ ไอคนที่สุดโต่งนี่ก็มีการพูดถึงกันอยู่แล้ว แต่ในคลิปนั้นผมเข้าใจว่าผมบอกว่ามันไม่แฟร์นะที่ก้าวไกลไม่ออกมาปรามเด็กเลย ทั้งที่ หลายคนใน ฝากฝั่งของก้าวไกลเนี่ยเป็นระดับเขาเรียกว่าอะไรผู้นำทางความคิดของเด็กๆนะ ก็น่าจะออกมาปรามเด็กบ้างนะฮะปัญหาก็คือผมไม่เห็นว่าออกมาปรามเด็กแล้วผมก็ไป search Google ดูด้วยนะ ว่าคุณธนาธรนะ เคยออกมาปรามเด็กหรือเปล่าคุณพิธาคุณปิยบุตรคุณช่อพนิกา เคยออกมาปรามเด็กหรือเปล่าที่ไป ก่อความวุ่นวายที่ แยกดินแดงแฟลตดินแดงอะไรพวกนั้นนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่เห็นนะ จนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะฮะว่ามันจะมีการออกมาพูดปรามนะให้เด็กเคารพสิทธิของผู้อื่นไม่ใช่ไปก่อความวุ่นวายอะไรแบบนั้น เนาะ ถ้ามันมีนะฮะก็ ช่วยคอมเมนต์แปะลิงก์เข้ามาให้หน่อย <laughs> เนาะ จะได้เห็นสักทีว่าเอ้ยเขาก็ไม่ได้ ให้ท้ายเด็กขนาดนั้นนะเขาก็ไปปรามอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วผมว่าถ้าแบบออกมาพูดออกมาโพสต์แค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่สมควรเนาะ มันก็ต้องแบบ ออกมาพูดออกมาอะไรเยอะๆหน่อยนะฮะเพื่อปรามให้เด็กเขาได้มีทัศนคติที่ถูกต้องนะทั้งในเรื่องสิทธิเสรีภาพของเราแล้วก็การเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเนาะ ประเด็นที่4นะฮะที่แกเข้ามาชี้แจงว่า เข้ามาชี้แจงเนาะก็เป็นประเด็นที่ผมพูดถึงเรื่องที่ดินสปก.ที่ผมเป็นกังวลว่าถ้าเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดแล้วเนี่ยที่ดินพวกนี้มันจะตกไปอยู่ในมือของนายทุนซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะแกก็เข้ามาชี้แจงนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยน จากไอ้สปก.เป็นโฉนดอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้เลยนะมันก็มีระยะเวลาที่ต้องครอบครองเนาะแล้วเวลาขาย นะก็ขายให้กับ รัฐเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะฮะแกก็ชี้แจงผมอย่างนี้ ปัญหาก็คือผมเองก็ ลองไปศึกษานโยบายนี้แบบจริงจังนะซึ่ง ผมก็ไปดูคลิปคลิปหนึ่งเนาะ <coughs> ก็เห็นคนของก้าวไกลเขาก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะฮะเขาก็พูดเยอะเลยนะว่าเขาจะทำอะไรบ้างนโยบายที่ดินของเขาเป็นยังไงนะฮะแต่ในกรณีของการเปลี่ยนที่ดินสปก.นะฮะไปเป็นโฉนดเนี่ยนะ มันมีระยะเวลาถือครองเนาะหลังจาก เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดแล้วนะได้โฉนดมาแล้ว คุณต้องถือครองโฉนดนี้อย่างน้อย5ปีนะฮะคุณถึงจะขายได้เนาะ แล้วการขายนะฮะไม่ใช่ว่า คุณจะขายให้กับหน่วยงานรัฐได้อย่างเดียวคุณจะขายให้กับใครก็ได้ เนาะ หลังจาก5ปีแล้ว เนาะมันเป็นอย่างนั้นเนาะซึ่งก็ อย่างที่ว่าฮะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นนะไอ้ที่ดินสปก.เนี่ย สุดท้ายมันเป็นโฉนดเนาะสุดท้ายนายทุนจะสามารถซื้อมันได้อย่างถูกกฎหมาย นะฮะ ก้าวไกลมีนโยบายไปทวงคืนที่ดินสปก.จากนายทุน มันก็โอเคแหละฮะนโยบายแบบนี้ค่อนข้างโอเคเลยเนาะแล้วก็มีนโยบายธนาคารที่ดิน ที่จะรวบรวมที่ดินเอาไว้จัดสรรให้ นะ กับผู้มีรายได้น้อยอะไรก็ว่าไปนะ ซึ่งผมเองก็คิดว่าการไปทวงคืนการตั้งธนาคารที่ดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะแต่การเปลี่ยนสปก.ไปเป็นโฉนดเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันไม่เหมาะสม เนาะ มันไม่สมควรทำถามว่าทำไมมันถึงไม่สมควรทำคือเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างหลังของผมเนี่ยมันก็เป็นที่ดินนะมันก็เป็นที่ดินโฉนดเหมือนกันนะมันซื้อขายได้เนาะอันนี้ก็เป็นที่ของตระกูลผม <laughs> พ่อแม่ผมแกก็ซื้อมาจากคนในอดีตนะและทุกวันนี้มันก็ตกมาถึงผมเนาะ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดก็คือไอ้ที่ดินตรงเนี้ยนะฮะมันก็เป็นที่ดินที่มันสามารถซื้อขายกันได้ปกติอยู่แล้ว แต่ส่วนสปก.เนี่ย มันมีคอนเซปต์นะฮะที่ถูกคิดขึ้นมาก็เป็นที่ทำกินของ เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยผู้ยากไร้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกษตรกรเขา ทำกินในที่ดินสปก.แล้วเขาร่ำรวยขึ้นมานะฮะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาซื้อที่ดินแบบที่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็คือที่ดินโฉนดทั่วไป เนาะ แล้วก็อาจจะคืนสปก.ผืนนั้นน่ะคืนกลับไปให้หน่วยงานรัฐเพื่อจัดสรรให้กับประชาชนคนอื่นที่ยังลำบากอยู่ก็ได้นะฮะ คอนเซปต์มันเป็นอย่างนั้นแล้วคุณจะไปเปลี่ยนมันทำไม เนาะ <laughs> ถ้าไปเปลี่ยนมันนะฮะแล้วมันกลายเป็นโฉนดจริงๆเนาะ มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าสุดท้ายแล้วที่ดินนะ ถ้าเขาเปลี่ยนที่ดินทุกประเภทเลยนะ <coughs> กลายเป็นโฉนดนะฮะ สุดท้ายแล้วนะนายทุนจะสามารถซื้อขายที่ดินพวกนี้ได้อย่างถูกกฎหมายนะ ส่วนระยะเวลานะ การถือครองแค่5ปีอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรอยู่แล้วฮะคือ ถ้าเราจะมองแค่ว่าเอ้ยประเทศนี้ แค่5ปี10ปีอย่างเงี้ยมันก็คงมีนัยยะสำคัญนะแต่ถ้ามองถึงแบบรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างเงี้ยฮะมันจะเหลือไหมที่ดินพวกเนี้ยไว้ให้ลูกหลานทำกิน เนาะ ก็ต้องตระหนักกันให้ดีนะฮะว่าเอ้ย เราจะขายที่ดินของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะถ้า แบบที่ดินสปก.มันก็ไม่มีแล้วอย่างเงี้ยเนาะ ปัญหาก็คือในสภาพที่บีบบังคับนะฮะก็อย่างเช่นขาดเงินขาดอะไรต่างๆเงี้ย ที่ดินเงี้ยมันก็แปรรูปเป็นเงินเป็นทุนได้เนาะ ผมคิดว่าหลายๆคนในสภาพที่มันบีบบังคับแบบนั้นก็คงจำเป็นที่จะต้องขายนะฮะ มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าในระยะยาวเนาะเพื่อนๆที่ดินสปก.ทั้งหมดนะถ้ามันถูกเปลี่ยนเป็นโฉนดจริงๆนะสุดท้ายมันก็ไปอยู่ในมือของไอ้นายทุนนั่นแหละเนาะ ไอ้ส่วนนโยบายอย่างเช่นทวงคืนสปก.จากนายทุนเงี้ยนะครับผมเห็นด้วยนะทวงคืนมานะฮะแล้วก็มาแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อย เนาะ ผู้ดิน <laughs> ไม่ใช่ ประชาชนผู้ที่มัน ผู้ที่เขายังไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยก็แจกจ่ายให้เขาไปก็เป็นการสมควรนะฮะ แล้วก็เรื่องธนาคารที่ดินเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะรวบรวมที่ดิน มาไว้เพื่อแจกให้ประชาชนหรือ ขายให้กับประชาชนในราคาที่ถูก นะราคาที่ถูกๆอ่ะเนาะ ถ้ามันเป็นเรื่องของการรวบรวมไว้มาแจกเนี่ย ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะต้องทำยังไงแต่ถ้าเป็นการรวบรวมนะที่ดิน ราคาถูกๆเอามาขายให้กับประชาชนในราคาถูกๆเนี่ยผมเห็นด้วยนะแล้วผมมองว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้องไป เปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดคุณก็สามารถทำนโยบายนี้ของคุณได้และมันก็จะเป็นประโยชน์ด้วยนะฮะที่ดินถูกๆที่ผมเห็นมันก็มีเยอะเนาะอย่างเช่นที่ดินการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลเงี้ยน้ำไฟเข้าไม่ถึงเงี้ย ก็มีนะฮะ ราคามันก็ค่อนข้างถูกและอีกอย่างก็คือที่เห็นเยอะๆก็คือที่ดินของกรมบังคับคดีนะ หลายๆแปลงมันก็หาคนซื้อยากนะถึงแม้ราคามันจะถูกเนาะ ถ้าธนาคารของคุณไปรวบรวมแปลงที่ดินพวกนี้เข้ามาอยู่ ในธนาคารนะแล้วก็เอาไว้จัดสรรให้กับประชาชนในราคาถูกๆคุณก็สามารถทำได้นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับเนาะแต่แน่นอนฮะ ผมไม่เห็นด้วยในเรื่องที่คุณจะไปเปลี่ยนสปก.ให้เป็นโฉนดเนาะ โอเคอันนี้ก็ผ่านไปนะฮะ ประเด็นที่5ที่แก คอมเมนต์เข้ามาก็คือการลดความขัดแย้งด้วยการแก้กฎหมายม.112 นะฮะ ก็เพราะว่ากฎหมายตอนเนี้ยนะ โทษมันสูงนะฮะ การแก้ ให้มันมีโทษต่ำลงเงี้ยมันก็จะสามารถลดความขัดแย้งระหว่างสถาบันกับเยาวชนได้นะฮะคำถามของผมก็คือ สถาบันไปขัดแย้งอะไรกับเยาวชน เนาะ การลดความขัดแย้งมันควรที่จะลดที่ เรื่องที่มันทำให้ขัดแย้ง นะฮะ มันควรที่จะลดที่ตรงนั้นเนาะเรื่องอะไรล่ะที่มันทำให้ขัดแย้งเรื่องที่โทษของม.112 มันเยอะอย่างเงี้ยเหรอ มันเลยทำให้เยาวชนเขาเป็นเดือดเป็นร้อนเหรอ คำถามของผมก็คือเอ้ยเยาวชนรู้ไหมว่า จริงๆแล้วโทษในลักษณะนี้มันก็มี คุ้มครอง นะ บุคคลสำคัญในประเทศนี้อีกหลายคนนะฮะอย่างเช่น ผู้พิพากษา นะเจ้าหน้าที่ของรัฐ เนาะนายกรัฐมนตรีประธานสภาสสอะไรพวกนี้มันก็มีกฎหมายลักษณะนี้คุ้มครอง เนาะ เพราะฉะนั้น <coughs> ความขัดแย้งเพราะว่าโทษมันสูงมันใช่ไหม มันไม่ใช่อะถูกไหมคือผมมองว่าทุกวันนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ สถาบันพระมหากษัตริย์กันได้นะฮะคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าวิพากษ์วิจารณ์คืออะไร ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าวิพากษ์วิจารณ์คืออะไรแล้วคุณไปด่า เนาะ คุณจะมาอ้างว่าคุณวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะฮะ แล้วความขัดแย้งมันเกิดขึ้นจากอะไรอะถ้าคุณไปด่ามันก็เกิดขึ้นจากคุณด่าถูกไหมเพราะฉะนั้นการลดโทษ มันไม่ได้เกี่ยวกับการลดความขัดแย้งเลยการแก้ไขม.112 ไม่ได้เกี่ยวกับการลดความขัดแย้งอะไรเลย เนาะ แล้วผมเองก็ไม่รู้สถาบันไปขัดแย้งอะไรกับใครด้วย เนาะ หรือพวกคุณมีความขัดแย้งทางความคิดเนาะ การที่พวกคุณจะออกมาให้ความเห็นว่าม.112 นี่โทษมันสูงไปมันเท่ากับฆ่าคนเลยนะมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ ผมคิดว่าคุณออกมาให้ความเห็นได้นะฮะคุณออกมาพูดถึงได้ในเชิงของตัวบทกฎหมายเนาะถ้าคุณจะบอกว่าโทษที่มันสูงเนี่ยมันทำให้เกิดความขัดแย้งกับประชาชน แต่มันก็ไม่ใช่ตัวสถาบัน มามีความขัดแย้งกับประชาชนมันคืออะไร มันคือกฎหมายตัวเนี้ยที่มันขัดแย้งกับประชาชน คุณถึงแก้ อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าคุณจะไปลดความขัดแย้งระหว่างประชาชนกับสถาบันไม่ใช่ โอเคไหม แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปแหละถ้าคุณไม่ด่านะคุณวิพากษ์วิจารณ์นะด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะไม่ได้พูดคำหยาบคายไม่ได้ไปด่าใครไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เนาะ ผมคิดว่า มันก็คงไม่มีใครโดนโทษ อันเนี้ยนะฮะแล้วก็เท่าที่เห็นเนาะ ไอ้คนหลายๆคนนะซึ่งคุณอ้างว่าหลายคนนะ ไปเช็คดูแล้วมันก็มีคนอยู่ประมาณ1,000 คนนะตามที่คุณโรมแกอ้างนะฮะว่าเคย ได้รับโทษเกี่ยวกับม.112 คน1,000 คนกับคน60 ล้านคน ผมคิดว่าคนที่โดนคดียาเสพติดยังมากกว่า1,000 คนเลย เนาะ แล้วเราจะแก้ไขกฎหมายเพื่อ คน1,000 คนเนี่ยปัจจุบันนี้นะฮะมีคนอยู่ประมาณ200 กว่าคน นะฮะ ที่กำลังถูกดำเนินคดีมาตรา112นี้อยู่ เนาะ ปัญหาคือคนทั้ง65 ล้านคนนะต้องแก้ไขกฎหมาย นะ เพียงเพราะว่ามีคน200กว่าคนเนี่ยนะมีความขัดแย้งกับกฎหมายนี้งั้นเหรอ เนาะแล้วไอ้สิ่งที่เขาทำล่ะ นะเขาทำมันยังไงเขาถึงไปขัดแย้งเนี่ย เราเข้าไปดูรายละเอียดตรงนั้นแล้วเหรอ ถ้าเขาด่าอย่างหยาบคายเขาข่มขู่อย่างเงี้ยเนาะซึ่งม.112 นะฮะ มันเป็นโทษทั้งหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายข่มขู่ เนาะ แล้วไอ้200กว่าคนนั้นน่ะเขาทำอะไร นะ เขาด่า เขาบิดเบือนข้อมูล เขาข่มขู่เขาอาฆาตมาตร้าย หรือเขาทำอะไร เนาะ แล้ว แก้เพื่ออะไร แก้เพื่อให้เขาข่มขู่อาฆาตมาตร้าย หมิ่นประมาทจาบจ้วงได้มากขึ้นอย่างนั้นเหรอ ยิ่งโทษน้อย คนก็ยิ่งทำได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ คือ มันไม่ใช่อะตรรกะมันพังนะฮะแบบเนี้ย ประเด็นที่6นะฮะในเรื่องของตั๋วช้าง เนาะ ก็ขอพูดถึงประเด็นที่2ร่วมกับประเด็นที่6นะ คือเพื่อนคนนี้แกก็บอกว่าตั๋วช้างมันมีจริงๆในสังคมไทยผมไม่เถียงนะ แกบอกว่าไอ้เรื่อง ประเด็นที่ดินน่ะเขาก็บอกแล้วออกมาพูดแล้วนะฮะว่า ถ้าเขารุกจริงเขาก็พร้อมที่จะคืน <coughs> ปัญหาก็คือก่อนที่ธนาธรคุณธนาธรเนี่ย จะเข้ามาเล่นการเมืองมันไม่เคยมีประเด็นนี้ เนาะ แล้วเขาก็มาอธิบายประเด็นที่6บอกว่าเอ้ยรู้ไหมว่าในสังคมเนี่ยมันมีตั๋วช้างอยู่จริง เป็นเรื่องของเส้นสายอะไรยังไง เนาะ คือปัญหา ตอนที่คุณธนาธร ไม่ได้ถูกตรวจสอบก่อนที่จะเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ย ผมถามหน่อย ผมมองได้ไหมว่ามันก็คือตั๋วช้าง โอเคไหม ปัญหาก็คือผมพูดก็พูดนะผมเองก็ไม่รู้เนาะว่ามันเกิดการรุกจริงหรือเปล่า แต่มันก็มีข่าวออกมาหลายอย่างนะหลายแง่หลายมุมนะฮะ ซึ่งก็เอาใจช่วยตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ ที่ถ้าทำถูกแล้วก็เขาก็สมควรที่จะได้ครอบครองที่ดินผืนนั้น เนาะ แต่ถ้าทำผิด มันไม่ใช่ว่าเขาก็จะคืนให้อยู่แล้ว นะถ้าทำผิดจริงเขาก็จะคืนให้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เขาต้องคืนถ้าเขาทำผิดจริง โอเคไหม มัน <laughs> คุณทำผิดอ่ะ คุณไม่คืนคุณจะทำยังไง ที่ดินมันผิดประเภทนะมันครอบครองไม่ได้เนาะ แล้วคุณจะไปครอบครองได้ยังไง เนาะ ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ประเด็นที่ผมต้องการที่จะพูดถึงก็คือก็น่าจะให้แบบสสก้าวไกลอะไรคนของก้าวไกลเนี่ยเข้าไปตรวจสอบหน่อยจริงๆแล้วผมเองก็อยากให้ ทั้งคนในตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะคุณป้าสมพรนะคุณธนาธรคุณ อะไรก็ไม่รู้พี่สาวแกนะฮะได้รับความเป็นธรรมนะฮะ ก็ นั่นแหละก็เลยอยากแบบเฮ้ยคนก้าวไกลทำไมไม่แตะเลยทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนะ ถ้าไปแตะกระบวนการมันอาจจะเร็วขึ้นนะฮะเร็วขึ้นแล้วก็ข้อเท็จจริงมันก็จะปรากฏ ได้ชัดเจนขึ้นนะแปลงไหนที่ถือครองไม่ได้นะฮะมันก็ต้องคืนเนาะแปลงไหนที่ คนในตระกูลนี้เขาถือครองได้เขาก็สมควรที่จะได้ถือครองต่อไป เนาะปัญหาคือคนของก้าวไกลไม่เคยเข้าไปตรวจสอบประเด็นนี้เลย ผมก็เลยมองว่ามันไม่แฟร์ โอเคไหม เนาะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะฮะที่เพื่อนคนนั้นแกเม้นมาก็คือ พรรคก้าวไกลไม่ซื้อเสียงเนาะ แล้วก็ประเด็นแรกที่แกเม้นมาซึ่งผมได้ข้ามไปแกบอกว่า เลือกพรรคที่ตัวเราชอบนะฮะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนาะ เขาก็สามารถเลือกได้ไม่มีหรอก เหมาะไม่เหมาะควรไม่ควร นะครับ ปัญหาก็คือก้าวไกลเป็นพรรคไม่ซื้อเสียงถูกไหม <coughs> ถ้าสมมุติมันมีประชาชน บางคนเนาะ ชอบอีกพรรคหนึ่งเพราะเขาให้ตังค์ มันควรที่จะไปเลือกเขาไหม ถามตัวเอง เนาะเราต้องถามตัวเองนะฮะ เราชอบเพราะเหตุผลอะไร เนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณชอบด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม นะฮะชอบเพราะคุณพิธาหล่ออย่างเงี้ย แล้วคุณไปเลือกคุณพิธาโดยที่คุณไม่สนใจนโยบายเขาเลย ถามหน่อยเป็นธรรมกับสังคมไหม เป็นธรรมกับคุณพิธาเองไหม มันก็ไม่เป็นธรรมมาถูกไหม ถ้าผมชอบอีกพรรคหนึ่งเพราะเขาให้ตังค์ผม ผมไปเลือก มันเป็นธรรมกับสังคมไหมเป็นธรรมกับตัวคุณไหม ทำไมผมไม่ ใช้สมอง คิดวิเคราะห์นโยบายและก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุด นะเพื่อทุกคนในสังคม บอกหน่อย <laughs> เราเชื่อว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะสำหรับสังคมเราก็เลยเลือกเพื่อสังคม ผมเลือกเพราะแบบนี้ได้ไหม เนาะ แล้วเลือกแบบผมเนี่ย มันดีกว่าเลือกเพราะชอบ ที่เขาให้ตังเราไหม นะฮะ เนาะ แล้วมันสมควรไหมที่ เราจะไปหาเหตุผลเราจะพิจารณานโยบายของแต่ละพรรคให้ดี เนาะก็ลองถามตัวเองดูนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะมีประเด็นเพียงเท่านี้เนาะ ก็อย่างที่ผมว่าไปนะฮะถ้าเพื่อนๆพิจารณาดีแล้วเนาะว่า มีเหตุผลสมควรในการที่จะเลือกพรรคก้าวไกลนะฮะ แล้วเป็นพรรคที่ถูกใจตรงใจนี่แหละคือทิศทางที่เราต้องการให้ประเทศนี้เป็นไป เลือกเขาก็ไม่ว่ากันแต่ปัญหาคือเลือกเพราะคุณพิธาหล่ออย่างเงี้ย ผมว่าเฮ้ย ลองไปหาเหตุผลเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม ไปดูนโยบายเขาซิว่าเขาจะทำอะไรดีๆให้กับสังคมบ้างนะครับ หรือเลือกเพราะแบบ อยู่ไม่อยู่กูก็นึกชอบพรรคนี้ขึ้นมาเนี่ยโดยไม่มีเหตุผลอะไรไม่รู้เลยมันจะทำ อะไรดีๆให้กับสังคมนะซึ่งจริงๆแล้วนโยบายเขาก็มีเรื่องดีๆเยอะนะครับ ก็ไปหาเหตุผลหน่อยเนาะ จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้อยากให้เวท ถ่วงน้ำหนักเนาะ ระหว่างเหตุผลของพรรคนี้ว่าเขาจะทำอะไรให้ดี กับอีกพรรคนี้เขาจะทำอะไรให้ดีนะแล้วเราค่อยมาตัดสินว่าพรรคไหนสมควรที่จะบริหารประเทศแบบนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดในระบอบประชาธิปไตยนะฮะ ซึ่งผมเองนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ย มันมีความเหมาะสมกับประเทศนี้ เพราะอะไรเพราะคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้มันชักจูงได้ง่ายมันไม่ได้ <laughs> มันไม่คิดกันเท่าไหร่อ่ะ พอกระแสมาอย่างเงี้ยก็เลือก พอตังมาก็เลือก เป็นซะอย่างนั้น เนาะ แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะสุดท้ายแล้วเนาะมันก็ต้องเคารพ ในสิทธิ์ในเสียง นะของแต่ละคนนะครับ ซึ่งแม้ผมเองนะผมจะมองว่าบางคนเนี่ยเลือกโดยไม่ได้คิดไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ดูข้อมูลฟากฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งเลย เนาะซึ่งผมไม่เห็นด้วยกับการเลือกแบบนั้นนะฮะแต่ปัญหาก็คือเนาะ ไอ้ผมเอง <laughs> ก็ต้องเคารพนะฮะในการตัดสินใจของผู้อื่นเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในสังคม ผมก็อยู่กับเพื่อนๆนี่แหละเนาะไม่ว่าสังคมสุดท้ายแล้วนะมันจะเป็นยังไงนะเราก็ยังต้องอยู่ด้วยกันนะครับ พอเรายังต้องอยู่ด้วยกันเงี้ยเนาะเราก็ต้องเคารพกันนะ ก็เป็นอย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้นผมเคารพสิทธิ์ของเพื่อนๆอยู่แล้วผมเคารพเสียงของเพื่อนๆอยู่แล้วนะฮะแค่อยากให้เพื่อนๆลองคิดไตร่ตรองให้มากขึ้นแค่นั้นเองเนาะไม่ใช่ กระแสมันดี <laughs> ก็เลยเลือกมัน อะไรอย่างนั้น เนาะไม่ใช่ว่าพ่อแม่กูบอกมา ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนแถวนี้เขาเลือกพรรคนี้ เนาะ โอเคครับเพื่อนๆขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีทุกๆคนครับ